ถ้าเราซื้อจีนมาเนาะ ก็คือ อันนี้จีนปริมาณของจีนก็คือจีน เกินกิโลมันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่สามส่วนเนาะก็คือ ถ้าทางภาคเหนือเราก็ จะซื้อ จะมีจีนมันจะเป็นจิ้นควายเนาะมันจะมีชุดเครื่องในกับชุดจีน อันนี้ปริมาณจีนประมาณกึ่งกิโลนะครับ มันแล้วก็จะมีมันจะแถมมาก็คือจะมีเลือด เลือดแล้วก็น้ำเพี้ยนี่น้ำเพี้ยแบบถุงเซลกับน้ำเพี้ยแบบที่เป็นไส้ เป็นไส้นะครับ แล้วก็เขาจะเอาส่วนของเครื่องในเนี่ยไปต้ม ต้มในวิธีการต้มเดี๋ยวเขาเขาจะไทยคือพอเหมือนกัน เนาะและอันนี้เขาก็จะซอยซอยเป็นตีนหยาบๆแล้วก็เอามาเอามาแจ่กับเลือดแล้วก็เอาไว้สำหรับลาบอันนี้ก็ เทเลือดใส่เลย อันนี้ปริมาณจีนเกินกิโลนะครับ หยุดก่อนอันนี้เป็นพักนะครับพักอันนี้เป็นพักกับสองอันนี้เอาพักไอ้มากับก็ได้ที่มันกินได้นะอีกเนาะ แล้วก็ พัก พักที่เอาใส่ในลาบก็จะมีสองอย่าง จะมีผักไผ่กับหอมด้วนหรือว่าสะระเน่ครับแต่ผักไผ่นี่ภาษา ไทยมันหอมเอ็มหัว แล้วก็ถ้ามันมีผักไผ่หรือมันมีหอมด้วนอ่ะใส่ก็ ผักชีกับผักมันหอมเอ๋อผักป้อมใบหอมก็ได้ หรือว่าผักชีนะครับ ต้มข้างในเขาก็ ใส่กับน้ำมาได้กับบอลครับไม่ต้องใส่กับปีไม่ต้องใส่อย่างด้วยกับปีเขาใส่ทีหลังแล้วก็จีใส่เอา ใช่ได้ป่ะต้มประมาณ แปดนาทีเอา หยุดอันนี้จะซื้อซอยซอยเป็นตีนหยาบๆก่อนนะครับ เอาซอยในเลือดไว้ เดี๋ยวเขาจะมาลาบทีหลัง เขาก็เอาจีนมาแจ้เลือดนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พอเลือดมันท่วมเสร็จก็ลาบ
อืม
ตอนเขาลาบเนี่ยเขาก็ ละไอ้ต้มเครื่องในไว้ตั้งนอกนะครับประมาณสักแปดนาทีเขาก็ปรุงออกมาแล้วก็เอามาซอย เอาละกัน นี่มันถือว่า อันนี้ลาบไปกับผม อันนี้ก็ใกล้จะแล้วนะครับคือมันมันเหลวแล้วเริ่มเหลวแล้ว มีการยิ้ม ปิ้นเขียงนะครับถ้าแบบปิ้นเขียงแล้วมันจะไปแล้ว ไปเด้อนี่บอก ลาบซีดกับซอยเครื่องในครับ ซอยตัวกินตัว
หมดพอดี
อ่ะ
ตอนใส่ปากแค่หมอใส่ เก่งหลงตรงตัง ไปที่โลกก็ลา
เหล้าตองเหล้าเหล้าสักสองตองมันจะพอดีเนาะ ลาบกิน
กินกะเหล่ากะเหล่านะ
ก็ซอยผัก เอาไว้ตัวกับจีนนี่เลยครับ มีผักไผ่และก็หอมด้วน แล้วผักพวกนี้ก็เอาไป ล้างน้ำแล้วก็มาแปะผักกับ อันนี้น้ำเพี้ยที่เขาต้มตะกี้ครับ น้ำเพี้ย แล้วก็กบ
กะจี
อ่าอันนี้ก็เป็น จี้กะปิครับ ถ้ามันมีกะปิ แล้วถ้าไม่ได้ซื้อกะปิไว้ที่บ้านก็ไปซื้อที่เซเว่นก็ได้ เป็นกะปิตาเรือใบ จี้มันออกจนเป็นสีออกดำๆหน่อยๆ นึกมันติดตามกะปิ ที่เขาจี้นี่ก็เพื่อที่ให้มันหอมครับ ปริมาณของกะปิ ต่อจีนเกินกิโลกับประมาณสองหัวแม่มือเนาะ หัวแม่มือไผ่ใหญ่กับเก็บน้อย อืมนี่ก็ใกล้ใกล้จะสุกละ ใกล้จะเสร็จละ จะออกดำๆหน่อยๆอ่ะประมาณนี้นี่ก็พอแล้วครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วล่ะ มันก็มี ส่วนผสมสำคัญในการปรุงครับก็มีหอมเตียมหอมเตียมตำเนาะ กะปิ น้ำเพี้ย ถ้ามันมีน้ำเพี้ยก็เอาน้ำต้มที่เขาต้มจีนแต่กี้เนาะ แล้วก็ดีดีที่เอาใส่ทีหลังก็ได้ ถ้ามันผสม แล้วก็จะมีผงชูรส เกลือ เดี๋ยวก็ใส่เกลือเดี๋ยวก่อน ไปซอกเอาอยู่ เอาต่อไปก็ เอาปาดนี้ก่อน โอ้ยสดแน่นะ เอาละเอาละ ถ้ามันมีเพี้ยก็เอาน้ำต้มจีนที่เขาต้มตะกี้นะครับ โอ้ <laughs> ยังเบยนะเข่ง นี่ปริมาณกะปิข้างในใกล้ๆนี่หัวแม่มือ นี่ประมาณจีนเกินกิโลเนาะ ใส่เข้าไป แล้วก็ หอมเตียม เนาะ พริกลาบ นี่หัวใจสำคัญมัน ลำมาลำหอมหอมอยู่เลย อ่ะ อันนี้หนึ่งจอนเนาะหนึ่งจอนพูนเนาะ ช้อน ใส่ไปก่อน ประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง หลังจากนั้นก็ เอาเอาช้อนชาเนี่ยอ่ะมันจะได้ง่าย ผงชูรสประมาณนี้ ประมาณ บะถึงหนึ่งช้อนชา แล้วก็เตียว เตียวให้เข้ากัน เตียวเตียวเตียวจนมันเข้ากันทั้งหมดนะครับ
เนี่ยคืออะไร คือ
จิ้มพอ อันนี้มัน มันต้องให้มันออกเป็นรสเผ็ดแล้วก็เค็มแล้วก็หวาน สามอย่างนะครับ มันจะหนึ่งหวานหวานผงชูรสหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ออกรสชาติเผ็ด เผ็ดเผ็ดพริกแล้วก็หอม เออไม่ใช่หอมมันกินมันหอม เนาะแล้วก็ รสชาติเค็มเค็มของกะปิ ถ้ากะปิ ใส่กะปิแบบมันบอกให้เค็มก็เอาเกลือเติม ถ้าคนไหนมัก มักไอ้น้ำปลาก็ใส่น้ำปลา มันยังขาดเค็มหน่อยหนึ่งเลย เกลือไปเลย
เดี๋ยวก่อนเอาเลย
อันนี้ครับเติมเกลือลงไปหน่อย แถว
กล้องถ่ายวิดีโออ่ะ
อันนี้ผมมักโขมเนาะผมมักโขมเลยใส่ดีเข้าไปแฮม ตัวลองซูมใกล้ๆใส่ดีประมาณนั้น นี่ขมขนาดนั้น นี่เป็นดีขวดนะครับแม่ไอ้แม่กาจีนมันแหมเฮ้อ มันเบ่งแหมเฮ้อ มาไปเก่า อ่ะแล้วก็เอา เอาผสมเข้าไปก่อนเลยเนาะ
น้องเหนือ
อย่างไรปอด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 ถ่ายคลิปนี่แล้วครับ อ่ะนี่เขาจะเตียวแล้วเนาะเขาจะเขาจะโกนเข้ากันละ แบ่งใส่กำกำน้อยก็ได้ กลัวมันจะน่าเกิน แต่มันจะเผ็ด ยอมครับ ยอมเข้ากัน
มันเดี๋ยวตะวันไปตุ่มเอาไปดูดนตรีตัวน่ะ โม้ถอเปิ้นเต่นก็เมื่อคืนเนี่ยบดูโล หลอนหน่อยเต่นอยู่หน้าเวทีบอกหมวก ไม่ หนังก็แตก